สองเฮาใส่กันแน่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วกะบ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแดนขึ้นสู่ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ FC พี่ใหม่ด้วยกันแล้วกันนะครับผมห้องได้สู่คนบ่ได้เพลงนี้เดี๋ยวขออนุญาตใส่นี่ใส่สินสักหนึ่งผลงานเพลงไฟสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆเนาะนะครับผมนะสลับผลงานเพลงนะครับผมนะสั่งจองขึ้นมาหลากหลายผลงานเพลงนะครับผมเดี๋ยวทยอยจัดให้เรื่อยๆกันแล้วกันเนาะนะครับฝากใจใส่ท่านตะวันครับอาจารย์นะครับหนึ่งผลงานกลำนะครับผมนะ แต่อย่างเดียวเนาะป้าป๋าเนาะมือนี่โอ้ยสุดยอดอยู่แล้วย่านเด้อเจ้าละนอกก้อนข่อยมือนี่นะ <laughs> เอามาอาจารย์ครับผมนะสลับสับเปลี่ยนนะครับผมหลายรูปแบบหลายสไตล์นะสลับวงร่องไก่มือนี่ขอบคุณสลับรางวัลน้ำใจหน้าเวทีด้วยกันแล้วกันเด้อ ฝากใจใส่ท่านตะวันครับผม ยังจำได้ไหมมาหัวไกลเคยหนุนตักดี เจ็บปวดเทวี เมื่อพี่ได้ฟังข่าวข่าว เจ้าแต่งงานแล้วน้องแก้วจะลืมรักเก่า เจ้าทุยเลยนั่งซึมเศร้า ฝากความเหงา ใส่ทานตะวัน อะไรนะ เนี่ยน้องนกร้องไง และขอ ให้สุขีมา ขอให้อยู่น้ำกัน อย่ามีมือ ไม้ มน หากของนางยาสุมีวันอุ่นหมุนใช้สั่งความไว้ น้องจะได้จากอายน้องจะได้จากอายใส่เอ็ดจองบ่ถึงกัน ความสัมพันธ์ก็เลยเตือนเมื่อเอินเอา ไปนอนสอน เอาชวดพี่น้องชวดหนึ่งผลงานก่อนล่ำครับผมจัดให้ตามคำสั่งจอง ฝากใจใส่ท่านตะวันครับ ก่อนผู้สาวสอง เอา ฝากดวงใจสอนเอาไว้ที่ท่านตะวัน มอบเป็นของขวัญในวันที่เธอสมปองผ่านอุปสรรคของความรักที่ส่งลองถึงใจพี่นั้นสิห้องจะมือมองเนื้อทองจงเดินโปรดเข้าใจพี่ไปช่วยงานไม่ได้ เพราะพี่อายเมื่อไปแล้วซึ้งแขกมาในงานก็คงก็ดี พี่ยังคืนพี่กลัวน้ำมันจะซึมลืมเสียเถิดเมื่อเจอดอกไม้ มาแต่โดนบอกเขาบ่เห็น ไกลกันแล้วคงบ่มีแววดังสีมาไว้แสนอะไรแต่ในอีมองนั้นสนองวันที่ต้องอดีตต้องมาเหตุเป็นตะสุขกระดูกโดกระเดือบันตาลาเลือนแล้วเมื่อน้องเจ้าจากไป ยิ่งปวดหัวใจเมื่อไกลกลับมาทุกที ไม่นานน้องเขาต้องขอแม่คนดีว่าเป็นของพี่เห็นหน้าน้องเจ้า เศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเขาบีบเขาคันเนื้อนวลคงสุขี รักน้องรักถูกหักน้องพอดี มือน้องพี่ขยี้ใจ แหกลาง ทานตะวันจะอยู่ในทานตะวัน นี่ล่ะฝากใจใส่ทานตะวันเลย เนาะ วันก็ปอนถ้าเขามีว่าละใจเจ้าหกเป็นน้ำเพื่อนละลายละไปสิ้นว่าเหลือแม่แต่เนื้อละคนเสือเขาเอาเท่านั้นละโสโกบ่มีวันเบือนเฮือนของไอ้ก็ยังมีพ่อแม่ถึงใจมีแผลก็ยังมีอดทนละต้องสนองแม่นข้างน้องกะหนาวน้องบันไดแม่นข้างน้องกะหนาวน้องบันไดแม่นหัวใจไอ้เป็นอดีตชาติบ่มีบ้าน ให้แต่งสา ดีคนไทย เอ้ยคนลองเพลงอยู่กันไดเนาะ ขอบคุณด้วยกันละกันนะครับ ลำชีอาจารย์ลำชีอย่าร้องไห้เกือบลืมเนี่ยเนาะ ลำชีอย่าร้องไห้กับหนึ่งผลงานก่อนลำใส่หนีใส่สินซะก่อนครับผม มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความรักคิดฮอดความเดิมบางครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เขาฮักเขาคอดความรักพี่ยังเคยเจอหัวใจพำเพอเป็นเชื่อพี่เคยได้ แต่มาบัดนี้พี่เขาไปไม่กลับเขาลาไปแล้วเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจไหลลง จะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำชีไหลไปไม่มีความหลังเอาเชิญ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  อยู่น้ำกันครับผมเอา โซสลาลืมภาษาละมาเป็นคนไม่โซมาผู้เคยใจเจ้าสะดังความละมักให้มันปล่อยมันไปตัดอะไรหัวใจก็ดองหันมาช่องไม่บอกคนไม่คนคอยอยู่ไกลในใจเจ้าสมมา เจ้าลืมสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้ายังไม่มองพี่นี้สำรองรักของคนมองในใจเจ้า หยุดนังตะนังอย่าร้องให้ดังลำชีจะเหงาเอาความสับสนไปเผาเอาใจสองเราเพียงกัน เขาคนเก่าที่นอนนอนฝันละมันเสียยังตื่นเขาคนเมันที่นอนละปันละมันสิละตื่นย้ำเว้นละเมอละเขาก็หลับลา หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าอะไรรักลวง ชายพี่คอยเป็นห่วงเฝ้าคอยเฝ้าห่วงผู้สาวลำน้ำชี น้ำชีบ่ไหลกลับรักเดิมเขาดับไม่หวนกลับย้อนมา ขอเปรียบดังภาพแผ่มาไปเช็ดน้ำตาผู้สาวลำน้ำชีพอที่คนหลังมันกลุ่มพอที่ละความหลังมันกุมพอมาสุขละมันตุ้มมาใส่มาได้คนละคนของอยู่ไกลขอให้ละแม่นเสื้อคำเขาเคยละพี่ทำเธอได้ไม่ละพี่ใช่ว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้ ดาวคนบ่มีผัวลาว บ่ได้ครับผมไม่ได้เลย มันคนละฟังอันนั้นมันฟังเล่าครับผม หมดรอบครับสำหรับหมอลำคุณแรกขอบคุณหลายๆครับผมนะสำหรับผมรองชัยนะครับมือดีนะครับผมขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใสด้านหน้าเวทีด้วยกันละกันหลากหลายผลงานเพลงนะครับมือดีเนาะนะครับมักไปได้สั่งจองขึ้นมาเมื่อนี้ศิลปินเฮายังหลายคู่หลายคนอยู่ ว่ายังไงครับอาจารย์เนี่ย ก็คือยากไปน้ำผัวหมอกิฟเถอะเนาะบัดดีๆเนาะ อาจารย์ไหนครับ ครับผมโอเค โอ้ย บ้านคนละบ้านเฉยๆดิเนี่ย อ่ะนะครับสลับสับเปลี่ยนเนาะนะครับ หน้าเวทียังไม่เมาส่งเสียงอีกสักรอบ ขอเสียงคนอยากซี่หน่อยเร็ว คือว่าจังสั้นบัดนี้ ผู้ใดเอามะพร้าวมาปลูกไว้หน้าเวทีบ้าง โอ้ยเนาะ ปลูกก็จะแม่นปลูกใกล้กันครั้งนี้ เฮ้ยเนาะอ่ะเดี๋ยวสลับผมรองใจเดี๋ยวเอาไว้สำนีสักก่อนขั้นเวลาบ่เบิดเดี๋ยวขึ้นมาใหม่เนาะนะครับสารต่อความมอนความเซินนะครับสลับช่วงแรกๆสลับทีมงานสิ่งสื่อสารสตาร์โชว์เดี๋ยวขออนุญาตสลับสับเปลี่ยนสักก่อนครับผม เอานางเอกไปใส่บัดนี้ นางเอกไปขี่โอ้ย จะเป็นยากว่าจังไหนครับ สิกอดแบบบ่ถามเอาอาจารย์สกอดแบบบ่ถามสกอนครับผมนะ พิเศษพิเศษตามคำสั่งจองในรอบนี้สักก่อนก็แล้วกันครับผม